ล่าช้ามาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ วันนี้รถด่วนพิเศษสี่สูอ๋อเหลือประมาณแค่ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เอาเวลาคืนได้นะ จากครึ่งชั่วโมงตอนนี้มาเหลือแค่ ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
มีพ่วงสี่คันนะครับ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการทางการรถไฟในการเดินทาง
ช่วงนี้คนนิยมเดินทางรถไฟเยอะนะ หวังว่าอนาคตนะครับจะต้องสั่งรถ ประเภทรถนั่งแอร์แล้วรถนอนแอร์มาเพิ่มอีกนะ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ